อ่ตัาใส่ปาดีฟอมใพี่น้องแลิกกับเอฟซีิดตามเลิกกับซงที่พคคนบอลพาลุยมันนี่พกคนบอลพาลุยซิมาเยี่ยมยามรุ่นอาจารย์อาจารย์ผ่านนะเพิ่นกับเห็ดบุญบันเพิ่นละแต่ว่าค่อยกับแวะมาดินเพิ่นนะพอเพิ่นที่ตอนฮับมีอย่างแน่นะติดตามชมูกันตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอดเทินอาจารย์ผ่านพอดีนี่เห็นกำลังซอยชินงวยู่ โอ้มาเพมาเหี้ไตไยแต่เดินไปนี่เบิกเงาพี่น้องขอเปด้จากตัวหมูคนวอ้ตัวทีมยูนอมดงมุกเยอะไปเหมูเลยหนึ่งสองสามทุข้างมูนี่ โอ้ตอนนั้นก็ห้อยนามอย่โอ้มีแต่ขังหมูนะี่น้องเอ้ยธรรมดาเลยลุ้นอาจารย์นี่ฮึโมบุญก็ได้ชี้นี่ขังหมูป่าเนี่ยมันนับมากอนเตรมยำหลงมุกกระเอาพนี้ช้อนที่กี่มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบกสิบเจ็ดมาสิบเจตัวมตัวไม่เอาก็ไม่ปะไม่นำดงเมื่อกี้บุญบนเพนแต่ว่าคอยกับมาลินบรรพโอ้เมต a นัน n กับมาหอดพอดี ันนี้ละมาเพลก็บเช็ดเรียบร้อยกับการต้อนรับของในพานเนนาพืมม่อนละมาเพลแล้วก็ต้่มชอยกินกับนี่น้ำไว้นะ <ừ. S 1> กับ,บน้ำไว้นะไอ้นี่ในพานเพื่อนชดยอดได้เลยนี่รุ่นอาจารย์ขนมไว้เลยอันนี้ก็บ,บอ่อเชียงไล่เชียงไล่มาโฮมน้ำปีนึ่งเราพิบดียวนี่การน้ำเป็ตนต้นมามากินข้าวนะกันวันนี้ขออนุญาตกินข้าวเช่นก่อนเดี๋ยวสิีไายให้เบิ่งโต หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ค่อย,ยิกะไปโม่บุญโม่ฐานอันเป็นที่ก่อนนะกกนะพี่น้องนะเพราะว่าต้งมีแม่เพป็นแพ่แม่แม่ได้ผ่านนั่นแหละแต่ว่าเมาดินทำในผ่านก็นเปิดแผ่แล้วก็เขาก็จะได้ไปโม่บุญโม่ฐานอันเป็นที่ก่อนนะอกกนะตอนนี้ค่อยๆภาพพี่น้องไปเลาะเอาบุญก่อนทั้งที่เขาเฮ็ดเครื่องบุญเครื่องฐานอยู่น,นนะ กึอกลุ่ม่่องรางเเรนครื่องกองบุญเพื่อนที่ไหนด้ยเป็นด้เหตุบุญเอพกองฉิจกทานเป็นการด้เหตุบุญคอยกะได้มาอุปโภคมรอกิท่านเพื่อนอันนี้กัเพื่อนก็จะได้เอาองลงวัดนะเอากจได ใช่ทุกคนเบิ่งอี้หอดรถสัตว์กนตนี้อ่ะหน่อยกำลังพามาล็อในงานบุญก่อนยังมาทันห่อนมือมันนะวันแรกนี่ขาสีเล็งเล่าต่อมือเป็นมือโฮมเวนี่ของคนผู้ไทยเนาคนประจำปีคนม้งไอยนี่ท่างงงขายดี 第一。E